สวัสดีครับ กับผมนักศึกษาวิชาทหาร Siriat Phrommueang อยู่หมวดที่สอง หมู่สี่ครับ วันนี้จะมา นำเสนอ อา ปืนเล็กยาวแบบ สิบเอ็ด ขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร หรือ HK 33 นะครับ กล่าวโดยทั่วไปคือปลย สิบเอ็ด เป็นปืนเล็กยาว สามารถยิงได้ทั้งกึ่งอัตโนมัติ และก็อัตโนมัตินะครับ ใช้ยิงโดยประทับไหล่ สามารถยิงลูกระเบิด และติด ดาบปลายปืนได้ด้วยนะครับ ทำงานด้วยแรงสะท้อนถอยหลัง แต่ลำกล้องอยู่กับที่นะครับ ใช้ระบบขัดกลอนด้วยลูกกลิ้ง ซึ่งเป็นทั้ง ตัวขัดกลอนและหน่วงเวลาในการปิดท้ายลำรังเพลิงนะครับ มีพันท้ายร่วมกัน ได้สองแบบคือ แบบตายตัวและแบบเลื่อนนะครับ สายสะพายเป็นสายสะพายแบบอเนกประสงค์นะครับ คุณลักษณะนะครับ ขนาดกว้างของปากลำกล้อง ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ความยาวของลำกล้อง แบบไม่รวมปลอกลดแสง ศูนย์จุดสามเก้า เมตรนะครับ แบบรวมปลอกลดแสง ขนาด ยาว ยาว ศูนย์จุดห้าสาม เมตรนะครับ ความยาวของปืนทั้งกระบอกนะครับ แบบมีแบบพันท้ายตายตัว ศูนย์จุดเก้าสอง เมตรนะครับ พันท้ายแบบเลื่อนนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ ปืนทั้งกระบอก หนักโดยรวม ศูนย์ เอ้ย สามจุดสามห้า กิโลกรัมนะครับ หรือ เจ็ดจุดสาม ปอนด์ครับ เกลียวในลำกล้องมีหกเกลียวเวียนขวานะครับ ร่องในรังเพลิงมีสิบหกร่องครับ แบบการทำงาน โดยใช้แก๊สดันลูกหน้าลูกเลื่อนนะครับ ความเร็วต้น ประมาณ เก้าร้อยหกสิบจุดเจ็ดห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ อัตราความเร็วในการยิง หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ นัดต่อนาทีนะครับ ระยะยิงไกลสุดโดยประมาณ สามพัน เมตรนะครับ ระยะยิงหวังผล สี่ร้อย เมตรลงมานะครับ ซอง ซองบรรจุกระสุนนะครับ มีขนาด ยี่สิบ และ สี่สิบ นัดนะครับ กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโตนะครับ ลักษณะพิเศษ ประกอบลำกล้องเล็งได้นะครับ แล้วก็ ประกอบลำกล้องอินฟราเรดใช้ยิงเวลาในเวลากลางคืนได้ครับ ก็ยิงลูกระเบิดจากปืนเล็กได้ครับ ยิงลูกกระสุนซ้อมรบได้เมื่อสวมปลอกทวีความถอยครับ กระสุนมีสี่แบบครับ หนึ่ง แบบธรรมดาครับ สอง สองวิถีครับ สาม ฝึกหัดบรรจุครับ สี่ กระสุนซ้อมรบครับ ส่วนประกอบของปลยสิบเอ็ด หรือ HK 33 นะครับ หนึ่ง มี ชุดพันท้ายครับ สอง ชุดลั่นไกครับ สาม ชุดลูกเลื่อนครับ สี่ ชุดลำกล้องครับ ห้า ประกับ ประกับลำกล้องครับ หก ซองกระสุนครับ ในการดูแลรักษาครับ ให้ถอดส่วนประกอบออก ทั้งหก หกชุดออกนะครับ แล้วนำวัสดุทำความสะอาดมาเช็ดล้างเคลือบ แยง ชโลมตามความเหมาะสมของวัสดุนะครับ วัสดุ และอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือน้ำมันชำระ ลำกล้องนะครับ น้ำอุ่นและน้ำสบู่อุ่นนะครับ แล้วก็น้ำยาซักแห้งครับ แล้วก็จะมีไม้แยง ผ้าเช็ด ทิชชู่นะครับ ไว้คอยทำความสะอาดปืนหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ ข้อมูลเบื้องต้น กองทัพไทยได้ขออนุญาตใช้สิทธิบัตรเพื่อนำมาผลิตเองโดยกรมสรรพาวุธทหารบกนะครับ สพทบนะครับ และเข้าประจำการในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยใช้ชื่อปืนเล็กยาวแบบสิบเอ็ด หรือตัวย่อปลยสิบเอ็ดสำหรับทหารบก หรือปืนเล็กยาวอัตโนมัตินะครับขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร HK 33 หรือตัวย่อปลยอ ห้าจุดห้าหก ขีดสาม สำหรับทหารอากาศนะครับ ปัจจุบันยังประจำการอยู่ในบางหน่วยของกองทัพไทย และใช้สำหรับฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงของนักศึกษาวิชาทหาร เพื่อเกิดความคุ้นเคยตามศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารต่างๆนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
The scars of your love remind me.